การบวกเศษส่วนที่ถูกต้องเขาทำกันยังไงไปดู
โอเคค่ะ มาดูการบวกเศษส่วนนะคะ อย่างที่บอกนะ เศษส่วนนะคะ เราไม่สามารถจับตัวเศษบวกตัวเศษหรือเอาตัวส่วนบวกตัวส่วนแบบนี้ได้นะคะ เป็นวิธีการที่ผิดนะคะ ดังนั้นค่ะในการบวกเศษส่วนเนี่ยมันมีหลักการอยู่หนึ่งอย่างก็คือต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะคะ โอเคไหมอ่ะเป็นยังไงค่ะ ไปดูค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ค่ะ เศษ1ส่วน2บวกกับเศษ3ส่วน4นะคะ หลักการบอกว่าต้องทำตัวส่วนที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ให้มันเท่ากันก่อนนะคะ ถึงจะบวกเศษส่วนได้ โอเคนะคะ ดังนั้นค่ะวิธีการคือครูเป้ก็จะยกเศษ1ส่วน2มาค่ะ และครูเป้จะแนะนำให้เอาตัวเลขที่อยู่ตัวส่วนน้อยๆแบบนี้นะคะ ให้เปลี่ยนค่าให้กลายเป็นเท่ากับตัวเลขที่มีค่ามากนะคะ ดังนั้นจากเลข2ค่ะครูเป้จะเปลี่ยนให้กลายเป็นเลข4ค่ะ โดยการเอา2คูณกับ2นะคะ เพราะว่าเป้าหมายเราต้องการให้เท่ากับ4นะคะ อย่าลืมค่ะส่วนคูณส่วนด้านล่างแล้วนะคะ ก็ต้องคูณกับตัวเศษด้านบนด้วยนะคะ เป็นการเปลี่ยนเศษส่วนเนาะนะคะ เสร็จแล้วยังไงต่อนะคะ และยกทุกอย่างค่ะมาเขียนเหมือนเดิมค่ะครูเป้ก็จะเขียนบวกเหมือนเดิมค่ะ และตัวด้านหลังนะคะ ถ้ามันส่วน4อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ เราก็จะยกมาเขียนเหมือนเดิมค่ะ กลายเป็นเศษ3ส่วน4นะคะ โอเคเนาะ พอได้แบบนี้แล้วค่ะ การคูณค่ะ เราก็จะจับเศษคูณเศษค่ะ ก็คือ1คูณ2ได้2นะคะ ส่วนกับด้านล่างค่ะ2คูณ2ได้4ค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็บวกเหมือนเดิมค่ะ ตัวด้านหลังไม่ต้องทำอะไรกับมันนะคะ เขียนเหมือนเดิม โอเค ได้เศษ3ส่วน4ค่ะ นี่ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ตัวส่วนมันเท่ากันแล้วค่ะ วิธีการต่อไปคือ ถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้วค่ะ ให้เรานำตัวเศษด้านบนนะคะ มาบวกกันได้เลย โอเคนะคะ ดังนั้นครูเป้ก็จะจับ2บวก3ค่ะ มีค่าเท่ากับ5ค่ะ และตัวด้านล่างอย่าลืมนะคะ ตัวด้านล่างยังคงเป็นตัวส่วนเหมือนเดิม โอเคไหมนะคะอ่ะโอเคค่ะ พอบวกกันได้แบบนี้แล้วนะคะคำตอบข้อนี้เลยออกมาเป็นเศษ5ส่วน4โอเคอ่ะถ้าใครเข้าใจแล้วค่ะ ลองสักข้อค่ะว่าข้อข้างล่างเนี่ยตอบเท่าไหร่